เดี๋ยวนางเอกจะลงรถไปเอง อ้าว นางเอกลงรถมาแล้วมา นางเอกลงรถมาแล้ว บอกว่าเปิดกล้องเลยเดี๋ยวนางเอกจะเดินลงรถไปเอง เปิดกล้องเรียบร้อย
ได้ยินไหม
ขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ
กดค้างไว้อยู่เมื่อกี้
เราเปิดแล้วเราแชร์แล้วเรียบร้อย
มา
ขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ
เจอคือตอนนี้ยังไม่ขึ้นเนี่ยตอนนี้ของผม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วของเราขึ้นแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม ขออนุญาตแชร์สักครู่หนึ่งนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
สิบห้าค่ะ ตามสเปคที่ลูกค้าเลยถามเลย ใช่ คันสีน้ำเงินนั่น วันนี้เราพา
เวลาดีเวลาเดิม
อ่าตัวใหม่เข้ามาเนาะคุณนกเนาะชม
ใช่
เขาเรียกอะไร น้องขาวๆของเรา น้องขาวๆอวบ
เป็นตัวนี้เป็น Nissan
ๆ Almera นะคะ
Almera นะครับเป็น Eco Car ผมว่าเป็น
ค่ะ
Eco Car ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ
อีโคคาร์ ที่ห้องโดยสารกว้างนะ
กว้างที่สุดเลยนะผมว่านะ
บอดี้กว้างจริงๆ
นะครับตัวนี้เป็น Almera นะครับ หนึ่งจุดสอง E Sportech นะครับผม
ใช่ค่ะ
นะ E Sportech นะครับได้อะไรมาค่อนข้างเยอะเลยแหละเยอะกว่า Eco Car ด้วยซ้ำไปนะครับ
เป็นอีโก้คาร์สุดคุ้มนะตัวนี้
นะ จริงๆคุ้มเลยนะคันนี้เป็นรุ่นปี
ค่ะ
สองพันสิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
เป็นรุ่นปี สองพันสิบเจ็ด นะ ได้ปีใหม่ด้วยคันนี้นะครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ตากล้องพาชมรอบๆคันหน่อยคันนี้ว่าได้อะไรมาบ้างนะครับผมสำหรับ E Sportech นะครับจริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานนะครับเบสก็คือ
ค่ะ
ตัว E นะครับแต่ว่าเขาใส่ในเรื่องของชุดแต่ง
จ้ะ
Sportech มานะครับผมนะก็จะได้ในเรื่องของสเกิร์ตนะครับชุดกันชนนะจะสังเกตว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนสองชิ้นนะแต่จริงๆมันคือชิ้นเดียวนะครับ
มันเป็นชิ้นเดียวกันนะ
ก็คือเป็นชุดแต่งจากโรงงานเลยนะครับมาพร้อมกับไฟที่เป็น Daytime Running Light ตรงนี้นะครับผมอ่า ซึ่งในตัว E เนี่ยยังไม่มีจะมีใน E Sportech นะครับ ข้างในของ e Sportech เขาจะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็จะมีชิ้นที่เป็นสีดำข้างในด้วยนะ
เปลี่ยน
เพื่อที่แสดงถึงความสปอร์ตขึ้นมาอีกนะคะ
ใช
เปลี่ยน
่
ไฟนะเหมือนเหมือนปกติ
เปลี่ยนดีไซน์ข้างในนะพวกพวกเนี้ย
ดีไซน์ข้างใน
พวกลายยิบยิบย่อยๆพวกนี้นะครับ ก็จะมีใส่มาให้ด้วยนะครับ
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็สวยนะ ประณีตมากนะ
ใช่
ข้างหน้าก็
กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียม
กระจังหน้าโครเมียม ค่ะ
นะ ตัวใหญ่เลยนะครับ กับสีดำนะครับผม สวยงาม คือดูสปอร์ตเลยอะเอาจริง
ค่ะ
ๆนะแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ใส่สเกิร์ตแยกชิ้นมาแล้วนะ ตอนนี้เป็นชิ้นเดียวกันกับกันชนเลย คือถ้าจะเป็น e Sportech คือต้องเปลี่ยนทั้งกันชนอ่ะนี่ดีกว่า
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กจากโรงงานนะ สีก็จะเป็นสีเทาดำนะครับ จะต่างจากรุ่น
ค่ะ
E ธรรมดานะครับ ถ้ารุ่น E ธรรมดาเนี่ยเขาจะเป็นแม็กสี เอ่อ สีบรอนซ์อ่ะ
สีออกบรอนๆเทาๆอะนะค่ะ
อ่า สีบรอนซ์เทานะครับ นะ ตัวนี้ก็ได้เป็นสีเทาดำมานะครับ
ค่ะ
อ่ะไปต่อ
สีก็จะพิเศษกว่าหน่อย อ่า
นะสเกิร์ตข้างนะครับ ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สวยๆเลยนะครับ
มือจับประตู
พวกมือจงมือจับ
ค่ะ
โครเมียมหมดเลย
จะได้เข้าชุดกันนะ
อ่าโครเมียมหมดเลยนะครับ
มีกันทรงกันศาสตร์ให้เป็นของอเมร่าเลยติดตั้งเรียบร้อยพร้อมใช้ค่ะ
อันนี้ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะสวยงามเลยนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ
กันศาสตร์นะ
ไปดูด้านหลังกันหน่อยนะสำหรับ
อ่ะเดี๋ยวพาดู รอบๆตัวรถนะคะ
e Sportech นะครับ
ส่วนข้างหลังจะมีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ เซ็นเซอร์ถอยนะคะ
ใช่ เซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด สาม จุดนะครับ แล้วก็จะมีสเกิร์ตนะครับ ด้านหลังมาด้วยนะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์นะ ด้านบนนะ ที่เป็นไม่ใช่ตัวสูงนะ ตัวติดกับฝากระโปรงเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ที่เป็น
ค่ะ เขาสปอร์ต
Sportech นะครับ นี่คือ Sportech จากโรงงานนะครับ เขาดูสมส่วนลงตัวกันนะ ดูเต็มนะครับ
ใช่ค่ะ
ดูอ่า Sportech อ่ะก็สปอร์ตเลย
คือแบบดูสวยเลยนะ ไม่
ใช่แล้ว
ไม่เหมือนอีโคคาร์ทั่วๆไปนะครับนะ
ไม่ใช่คันเล็กๆนะอันนี้เป็น
ใจดีขึ้น
body ใหญ่เลยตัวนี้
ผมว่าใหญ่ที่สุดแล้วนะ
ใหญ่ใหญ่ถ้าถามว่ารถ
กว้างขวาง
สำหรับ หนึ่งจุดสองนะ
พันสองอ่ะ
หนึ่งจุดสองนะ
ใช่เครื่องพันสองนะ
ผมว่ากินขาดนะครับนะ ดูห้องโดยสารภายในกันเลย
ค่ะพาไปดู ภายในกันนะคะ
นะ ค่อนข้างใหญ่แบบ
กว้างแหละ
อารมณ์คล้ายๆ city car นะแต่ประหยัด
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่าประหยัด
คือเป็นอีโคที่อยู่ในไซส์แบบ city อ่ะ อ่ะ เมื่อกี้ผมนั่งเบาะนี้นะครับ ผมปรับไว้พอดีผมแล้วแหละ พี่กี้นั่งแล้วเหลือไหม
เหลือสิ ขาคนคนที่ขายาวขาสูงกว่ากี้คือได้ได้อยู่นะ
เห็นไหม
เพราะว่าเหลือเยอะมากๆ
ยังเหลืออีกเยอะใช่ไหม
เออ
ใช้เป็นที่รู้กันนะอเมร่าภายในเขากว้างจริงๆอันนี้
จริง
อันนี้เป็นอะไรที่เถียงไม่ได้เลยจ้า
ยอมรับเลยนะ อ่ะ
ยอมรับเลยนะว่าอเมร่ากว้างจริงๆ
คันนี้นะครับ E Sport Tech Option ที่ให้มาก็ เหลือเฟือเหลือใช้แล้วนะครับผมสำหรับ Eco Car นะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ ก็กระจกไฟฟ้านะครับ สี่ บานนะครับ ออโต้ หนึ่ง บานนะครับผมอ่า อ่ากระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้านะครับผมนี่มาให้เรียบร้อย นี่ นี่ นะครับ ปรับพับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับผม กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับตัวนี้อ่า แล้วก็มีตัวเปิดปิด auto start stop ด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่ สามารถเปิดปิดได้ตรงหัวเข่านะครับฝั่งขวานะฮะจะมี ปุ่มให้เปิดปิดอยู่นะเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่อยากจะเปิดหรือปิด อ่าตรงนั้นเลยนะครับ สามารถเปิดและปิดได้นะเพราะบางทีเนี่ยเราจอดรถแค่ แป๊บเดียวเนี่ยแต่รถมันดับเนี่ย
ค่ะ
แล้วปล่อยปุ๊บติดอีกแล้วเดี๋ยวเหยียบเบรกอีกเดี๋ยวดับอีกนะถ้าไม่ชอบเปิดปิดได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับ อ่ะคันนี้ ปีสิบเจ็ด
ค่ะ
สิบเจ็ด
ใช่
เข้าปีที่ห้า
สี่ ห้าอ่ะกำลังจะห้าปี
เข้าปีที่ห้าแล้ว
อ่าคันนี้เลขไมล์สี่หมื่นหนึ่งพันกว่ากิโล
สี่หมื่นเอ็ดวิ่งน้อยมากเลยคุณโอ๊ค
สี่หมื่นเอ็ด นะครับสี่หมื่นเอ็ด
ปีนึงไม่ถึงหมื่นนะถ้าตัวนี้นะ
ใช่นะครับ
โคตรน้อยอะ
น้อยจริง
วิ่งน้อยจริงปีนึงไม่ถึงหมื่นโลนะคะ
อ่า สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ความสมเหตุสมผลของเลขไมล์แล้วก็การใช้งานนะครับ ลองดูได้จากพวงมาลัยนะครับดูได้จากพวงมาลัยดูได้จาก
ค่ะ
มือจับประตูนะครับดูได้จากชุด คอนโซลกลางนะครับที่เขาจะมีสีที่โดดกว่าตัวอื่นๆนะครับซึ่งถ้าเราใช้งานกันเยอะๆบ่อยๆเนี่ยบางทีเราสัมผัสเยอะๆเนี่ยสีเขาจะเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ
จะกลายเป็นสีดำนะครับทั้งทุกจุดเลยนะอันนี้ผมบอกไว้เลยนะครับทุกจุดเลยทั้งพวงมาลัยด้วยทั้งตัวคอนโซลกลางด้วยนะครับสีเขาจะเปลี่ยนจะเพี้ยนไปเลย
ค่ะ
นะครับรวมไปถึงเบาะด้วยนะครับอ่ะดูได้จากเบาะหลัง
อืม มันบอกผ้า
ตะกล้องบอกเอากูปีนอีกแล้ว
ไม่ต้องปีนไม่ต้องปีน
อ่ะ ดูได้จากเบาะหลังนะครับ คือตรง texture ที่เป็นสีขาวนะครับ
มีที่วางแก้วด้วย อ่าตรงนี้นะ
มันจะขาวแบบ ขาวขึ้นมาด้วยตัวเองเลยอ่ะเอาจริง
ขาวเลยอะ
อ่าตรงนี้
เหมือนมันสะท้อนเหมือนมัน
ๆนะ
ค่ะ
สะท้อน
ใช่นะครับทุกเบาะเลยนะครับทั้งเบาะหน้าด้วยนี่ลองดูได้จากการใช้งานนะคือเบาะเขายัง
ยัง
เซตตัวขึ้นมา
ยังเซ็ตตัวได้ไวอยู่นะครับแล้วก็ตรงปีก
ใช่
นี่
ยังไม่พับนะ
ไม่มีไม่มีรอยพับเลยนี่ดูได้เลยฝั่งนี้นะครับ
ไปตรงนี้เลยนะ
อ่าตะกล้องเริ่มลำบากแล้วตอนนี้
เออแต่กล้องก็แบบก็แง่งก็แง่ง
อ่านี่เห็นไหม
โอ้หมุนแล้วหมุนแล้ว
ค่อนข้างที่จะ เนียบนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะใหม่มากเลย
ค่ะ
เพดานเพดาน
นะครับ เพดานขาวๆคีนๆเลยนะครับ สวยๆเลย เนี่ยที่วางแก้วเนี่ยยังไม่มีรอยเลยนะ
ตรงนี้นะคะ
เห็นไหมผมว่าเป็นจุดที่คนใช้น้อยที่สุดนะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิด
ถ้าเรานั่งกันสามคนก็ไม่ต้องใช้
ใช่
นั่งกันสองคนได้
อ่าเห็นไหมก็สบายๆนะยังแข็งยังแน่นอยู่นะ
ที่พักแขน แน่นมากเหมือนไม่ค่อยได้ใช้
ถ้าผม
แน่นไหม
งานเลยใช่
ถ้าผมใช้มาล่าฮะ
อ่าเป็นไง
เอาลูกใส่ไว้ตรงนี้
มันเป็นที่นั่งลูกใช่ไหม
ไม่ใช่ลูกเล่นไงเออ
อืม
อ๋อโอเค
เด็ก
เด็กชอบ
โอเค
เด็กเล่น
นั่งตรงนี้
นะครับ หัวมงหัวหมอนแข็งปักเลยนะก็คือการใช้งานบอกเลยว่าดูแลดีมากแล้วก็การใช้งานน้อยจริงๆนะครับ สมเหตุสมผลมากเลยนะครับนะส่วนอื่นๆ เรามาดูที่ คอนโซลกลางดีกว่านะครับ
ค่ะ
วิทยุนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ มีการใช้งานอยู่แล้วแน่ๆนะครับ ทั้งเพิ่มเสียงลดเสียงปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะครับปุ่มยังไม่ลอกนะยังสวยงามอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่าพวกโคมงโครเมียมพวกนี้ยังอยู่ครบหมดนะครับ ไม่ลอกไปไหนนะครับผม ยังสวยงามอยู่เลย โหนดมี ยู เอส บี ด้วยมี อ่า เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะครับ รองรับอยู่ตรงนั้นนะครับผม อ่าส่วน power outlet นะครับเขาจะมาอยู่ตรงกลางนะตรงนี้
ค่ะ
ตรงนี้อยู่กลาง แต่ส่วนใหญ่มันน่าจะอยู่ตรงตรงกลาง
อยู่ตรงกลางนะครับ
ตรงกลางนะใช่
ตรงนี้เลยนะครับ
พวก
คือ
พวกอะไร
ที่เขามีไว้ให้ตรงนั้นนะเพราะว่าถ้าเราเสียบเป็น ยู เอส บี ใช่ไหมนะครับ มันใช้งาน ยู เอส บี ก็ได้ ใช้งานชาร์จไฟชาร์จแบตก็ได้นะครับ แล้วก็มีที่วางด้านในด้วยนี่ตรงนี้ช่องนี้เลย
เผื่อชาร์จแล้วก็เอาโทรศัพท์วางไว้ตรงนั้น
ใช่
อืม จะได้ไม่ต้องสายระยงระยาง
แล้วก็ไม่หล่นด้วยนะเพราะเขามีตัวกั้นตรงนี้อยู่นะครับ ก็ถือว่าใหม่มากนะครับ อ่ะแอร์นะครับเป็นแอร์อนาล็อกนะครับ ปรับ
ค่ะ
ความแรงลมได้สี่ระดับนะครับผม
ยังเงาอยู่เลย
แล้วก็ในเรื่องของช่องลมนะครับ ที่จะเป่าเข้าหาตัวนะครับ ก็มีประมาณ ห้าเออประมาณสี่ช่องลมนะ ส่วนอีกช่องลมหนึ่งจะเป็นไล่ฝ้านะครับ อ่าก็มีทั้งมีให้ทั้งทั้งด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังก็มีมาให้นะครับผม อ่าสามารถเปิดใช้งานได้นะครับ
มีฮีเตอร์ด้วย
อ่าแล้วก็อุณหภูมิ ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ มีทั้ง cooler นะครับ แล้วก็มีฮีเตอร์มาให้ด้วยนะครับ โอ้โหอุ่นทันทีเลยอะ
อุ่นดี
เอาไว้ใช้หน้าหนาวนะคุณโอ๊ค
เอออยู่ที่ไหนครับเนี่ย
<laughs>
หน้าหนาวเรามีถึงสองวันไหม
เอาไว้ใช้หน้าหนาวอ่าฮะได้อยู่นะหลายวันอยู่
หน้าหน้าหนาว
อ๋อ หน้าหนาวหลายวันอยู่
ฮีเตอร์ไว้ใช้หน้าหนาวก็ช่วงนี้ยังไม่ได้ใช้ไงซื้อเผื่อไว้
ก็เหมือนไม่หนาวเท่าไหร่นะ อืม
อ๋อโอเค
ซื้อช่วงนี้เผื่อปีช่วงหน้า
คือบ้านพี่กี้อาจจะอยู่ไกลอาจจะแบบ
ใกล้พระอาทิตย์
ฮะ
ฮะเดี๋ยวก่อน
ใกล้พอดีด้วยหมอจะใช้ฮีเตอร์ด้วยเอาสิอะ
อยู่ใกล้พระอาทิตย์
นะครับก็ อ่ะนี่ไง
อ่า มีกระจกให้ด้วยนะ อ่า
ชึบ
ทุกคนถ้าเปิดมาเจอกระจกนี่จะว้าวกันหมดเลย
นี่เป็นอะไรที่ดีใจอ่ะเออเป็นอะไรที่ดีใจอ่ะโอ้ยมีกระจกให้เราด้วย
มัน
<laughs> ว้าวแบบว้าว
เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยนะตัวนี้นะ
มันเป็นหนึ่งความประทับใจที่
ใช่
รถอีโคคาร์มีมาให้นะครับ
เขามีให้เรานะ
นะแล้วก็จะว้าวกว่านี้ถ้าเกิดมันมีมาให้สองฝั่งอ้าวมีมาฝั่งเดียว
อืม มีฝั่งเดียวไม่เป็นไรได้อยู่
ไม่เป็นไรนะแต่ฝั่งสำคัญอะคือฝั่งนี้
ใช่
นะ
อืม
ฝั่งสำคัญคือฝั่งนี้เพราะว่า คนที่ใช้รถบ่อยที่สุดก็คือฝั่งนี้คนขับ
คนขับนั่นแหละ
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีของคนขับเป็น
ตรง
ใช่แล้ว
อย่างแรกนะครับซึ่ง
ๆนี่ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาบอกว่าทำไมต้องมีกระจกนู้นตรงนี้ก็มี
ใช่อันนี้ก็มี
มันไม่เหมือนกัน
เราต้องเอียงไงต้องเอียงแล้วเราถึงจะเห็น
เอาจริงๆไหมระยะของการมองกระจกนะครับกระจกมองหลังเนี่ยเขาจะเผื่อมาให้นิดนึงนะ
เหมือนจะเลนเขาเรียกว่าเลนกว้างหรือเปล่าคุณหมออ่า
มันจะไม่ ใช่มันจะเผื่อมาให้นิดนึง
เลนซูมเลนซูม
เลนซูมเลนกว้าง
อ่าส่วนไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นอีกระยะหนึ่งซึ่งถ้าเราส่องเทียบกันเนี่ย
มัน
เราจะเห็นคนละแบบเลย
อันนี้หน้าใหญ่อันนี้หน้าเล็กอะไรอย่างนี้
อ่ะฮะ
หน้าใหญ่กับหน้าเล็ก
ประมาณนั้นประมาณนั้นนะ
<laughs> เอาภาษาที่แบบง่ายๆฟังกันง่าย
คืออันนี้อาจจะไม่มีเปอร์เซ็นต์การซูมหรือว่าการขยายใดๆนะครับแต่กระจกมองหลังเนี่ยเขาจะมีการ
ๆค่ะ
ขยายขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้เราเอ่อเผื่อระยะด้วยว่า มันใกล้ถึงแล้วนะครับซึ่งถ้าเป็นระยะธรรมดาเนี่ยโดนแน่ๆ แต่ถ้าเขาซูมมาให้เนี่ยคือ
ไม่ได้เห็นเห็นชัดกว่า
ในกระจกเนี่ยอาจจะ อาจจะเกือบอาจจะรู้สึกว่าโดนแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยยังไม่โดน
ค่ะ
ไม่โดน
อ่าคือเขาเผื่อระยะมาให้แล้วนั่นเองนะครับนะไม่เหมือนกันซึ่งมีตรงนี้ถือว่าดีมากนะครับผม
ราคา
อ่ะราคาพี่กี้
ราคาสามแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะคะคันนี้
อืมราคาน่ารักนะครับ
ราคาน่ารักสามแสนสามหมื่นห้าพันบาท
ถามว่า ได้ปีสิบเจ็ดนะ
รถปีใหม่ไม่
สิบเจ็ด
ไม่สี่หมื่น
น้อยใช
ไม่ปีสิบเจ็ดไม่สี่หมื่น
่ ค่ะ
สีขาวชุดแต่งรอบคัน
อีโก้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าได้อีโคคาประหยัดน้ำมันด้วย
ไม่ต้องห่วงอเมร่านี่โคตรประหยัด
ประหยัด
โคตรของโคตรประหยัดเลย
พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าประหยัดนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นอีโคคาร์แบบ
ค่ะ
จริงจังอ่ะแบบ
ใช่แล้ว
ฉันเกิดมาเพื่อประหยัดน้ำมันเนี้ย
คือคือลองสังเกตถ้าเติมน้ำมันนะแล้วขับเราขับเรียกว่าอะไรคนใช้งานเขาจะไม่ได้ขับรถแบบ
คือ
เร็วมากหรืออะไรมากโอ้โหมันอยู่
ค่ะ
ใช่
ได้ได้นานมาก
นะคือยุคนี้ก็อย่างที่บอกครับน้ำมันแพง
แพงมาก
ค่ะ
นะใครที่อยาก save cost ในเรื่องของการเติมน้ำมันแต่ว่าใช้งานในเมืองบางท่านอาจจะใช้รถที่เป็นเครื่องยนต์พันห้าพันแปดอยู่นะครับ แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันน้ำมันมันหนักไปนะลองมองตัวนี้เลย นะเป็น Eco Car ที่ผมว่าครบชุดที่สุดนะพี่กี้นะ
ค่ะ
คือได้ทั้งชุดแต่งมาให้แล้วจากโรงงานนะครับเอ่อได้ออปชั่นที่มันก็ผมว่ามันก็เหลือใช้แล้วนะนะครับมี ยู เอส บี มี เอ ยู เอ็กซ์ รองรับ มีกระจกไฟเอ่อกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับมีเซ็นเซอร์ถอยนะครับ
ค่ะ
คือครบถ้วนหมดละแล้วก็มีระบบ Auto Start Stop ด้วยยิ่งทำให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ระบบเนี้ยคือข้อดีเลยก็คือประหยัดน้ำมันใช่ไหมแต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกข้างในเนี่ยยังคงใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยแอร์ยังเย็นอยู่เพลงยังฟังได้สบายๆนะครับก็แนะนำเลยนะใครที่อยากจะ
ค่ะ
save cost หรือว่าใครที่กำลังมองหารถใช้งานในเมืองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
รับส่งเด็กๆก็ได้นะเพราะที่หลังที่นั่งด้านหลังก็เหลือ
กว้างขวางกว้างมาก
กว้างมาก
ๆสบายๆนะครับแล้วก็หรือใครที่กำลังแบบอยากได้รถไปทำงานสักคันหนึ่งนะครับขับสบายๆเนี่ย
ประหยัดน้ำมันด้วยนะคันนี้
แนะนำเลยนะครับแล้วก็ผ่อนสบายๆด้วยนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยผ่อนได้นานสูงสุดเจ็ดปีเลยนะครับแล้วก็มีดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยรองรับอยู่ด้วยนะครับเรามีทุกสถาบันการเงินรองรับลูกค้าเลยนะฮะไม่ว่าจะอาชีพไหนก็สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับพี่กี้ลองคำนวณได้ไหมว่าคันนี้ผ่อนประมาณเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะแป๊บนึงนะคะ
อ่าคันนี้ผมผมอยากแนะนำเลยว่าผ่อนสบายๆ
ใช่แล้วสามแสนสามหมื่นห้าพันบาท
นะมีดอกเบี้ยพิเศษด้วย อ่าชอบตรงนี้แหละนะครับ
สามแสนสามหมื่นห้าพันบาท รถปีสองพันสิบเจ็ดนะคะ
ใช่แล้ว
ย้ำนะคะ เดี๋ยวเผื่อลูกค้าเข้ามาดูทีหลัง
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนนะมีแบบบอกเลยว่าเลทบอกอะไรครบหมดเลย
บอกหมดเลยบอกหมดเลย นี่
เฮ้ย
นี่
นี่ตอนเขาเรียกอะไร อัตราสิ้นเปลือง
สิบห้ากิโลต่อลิตร
ค่ะ
ก็โอ้โห
อ้าว
อ้าว
นี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณเดือนละห้าพันหกนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ
ประมาณห้าพันหกร้อยกว่าบาทนะครับ
ใช่ค่ะ ห้าพันหกนะคะดอกเบี้ยพิเศษ
ก็สบายๆนะ
ชิวๆไปค่ะส่งสบายๆอ่า
นะครับได้นานสูงสุดเจ็ดปีเลยนะครับ
ดูอัตราสิ้นเปลือง
นี่เห็นไหม อันนี้นี่คือล่าสุดนะซึ่งเราไม่แน่ใจว่า ขับแบบไหนมา
ค่ะ
อ่าแต่ว่าได้ สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยผมว่า
เยอะ
เยอะมากเลยนะ
เยอะ
เยอะมากๆเลยนะ
คือ ไปกลับบ้านผมอะน้ำมันยังไม่ลงหนึ่งเลยเลยเพราะว่ามันแค่
อ่าใช่ไหม
เออสิบห้าโลอะ
ประหยัดมากเลยอ่ะเอาจริง
ค่ะ
มีอยู่มีอยู่ไม่ถึงครึ่งถังอ่ะตอนนี้มีน้ำมันอยู่ไม่ถึงครึ่งถังนะครับสามารถวิ่งต่อได้อีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลอ่ะ
อืม มีเป็นแบบบอกเป็นกิโลเลยใช่ไหมคะ
ใช่ นะ
เพราะว่า
อืม
ครับผม
เพราะว่าส่วนใหญ่จะมีในรถปีใหม่
เนี่ยยังไม่ถึงครึ่งถังนะน้ำมันไม่ถึงครึ่งถังนะครับสามารถวิ่งได้อีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลผมว่า
ประหยัดจริงๆ
เยอะนะ
ใช่ค่ะ
เป็นตัวเลขที่เยอะเหมือนกันนะ
ก็ร้อยโล
งี้งี้ถ้าเต็ม งี้ถ้าเต็มถังก็ไม่เป็นสามร้อยกว่าโลนู่นเลยเหรอ
เอาง่ายว่าเนี่ยอาจจะเนี่ยตอนตอนเนี้ยนะร้อยร้อยเจ็ดสิบเจ็ดโลเนี่ยวิ่งบ้านผมไปกลับ ประมาณ เกือบอาทิตย์อะ
ค่ะ
ใช่
เออ
ไม่ใช่ว่าเหยียบอย่างเดียวนะ <laughs> คือเราขับใช้งานปกติอะ
เกือบอาทิตย์อะ ใช่ใช่คือเราใช้งานโดยทั่วไปนะครับซึ่ง เออก็คงไม่มีใครขับรถ ร้อยหกสิบทุกวันอะไรเงี้ยเราหยอกนะคือก็ทั่วไปก็คือแปดสิบร้อยหนึ่งประมาณนี้
อ่า
ค่ะ
ก็เต็มที่แล้วเพราะรถก็เยอะนะครับผม
ใช่ อย่างหนึ่งก็ส่วนใหญ่คนทำงานนะเนาะใช้รถไปกลับเฉยๆไม่ได้ว่า
ใช่
ได้ว่าขับไปไหนแต่ถ้าบางคนที่ต้องออกนอกสถานที่
ใช่ ก็ไปได้นะสบายๆนะ
ใช
ค่ะ
่
นะครับเพราะว่าเกียร์เนี่ยเขาเป็นเกียร์ออโต้นะมีต่ำสุดที่เกียร์ L เลยอ่าสามารถวิ่งได้สบายๆเลยนะครับนะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม สวัสดีทั้งหกท่านด้วยนะครับอ่าวันนี้เป็น Nissan Almera นะครับ หนึ่งจุดสอง E Sportech นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมราคา
ค่ะ
สามแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับ
สามหมื่นห้าพันบาทค่ะ
คันนี้ไม่ สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ <coughs> ไฟเฟยไม่มีมาให้ครบถ้วนบางรุ่นนะ
ค่ะ
ไซส์ใกล้เคียงมีมาให้แค่ตรงกลาง
ใช่
ซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่ทั่วถึง
ใช
ถ้ามีถ้ามีโซนด้านหน้ามาด้วยเนี่ยผมว่าโอเคเลย
่
มันหงุดหงิด
ใช่ไหมเปิดข้างหลังปุ๊บข้างหน้ายังสลัวอยู่เลยอ่ะ
ใช่ บางที่ บางที่ไม่มีข้างหน้าให้ของของรถ
บัง
มีแต่ตรงกลาง
ของกี้มีแต่ตรงกลางแล้วตอนคืนทีนี้ข้างหน้ามืดมากเลยใช้โทรศัพท์
เออ เปิดอันนี้ปุ๊บอ่ะข้างหน้าก็ยังสลัวอยู่ดีเพราะว่า
ใช่
เรานั่งบังไฟอยู่
ค่ะ
<laughs> นะมีมาให้สองช่วงก็ถือว่าโอเคเลย
โอเคนะเพราะรถเราก็ยังมีอันเดียว
นะครบถ้วน
ชอบอย่างเดียวไม่ได้เป็นรถที่กว้าง
กว้างจริง
นั่ง
กว้าง
เราไม่คิดว่ารถ
สบาย
Eco Car หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เนี่ยจะทำได้ค่อนข้างกว้างขนาดนี้นะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราเจอกันนะก็จะ
เล็กหน่อย
เอ่อ เล็กเลย
ค่ะ
นะทั้งสี่ประตูทั้งห้าประตูนะส่วนใหญ่เล็กหมดนะ
ใช่
เออ
มันก็แล้วแต่จุดประสงค์ด้วยว่าว่าผู้ใช้ใช้
ก็
คนเดียวก็เล็กหน่อยก็โอเค
อ่าได้
อ่าแต่ถ้าอย่างนี้ก็เหมาะ
กระจกไฟฟ้า
สองคนสามคนนะโอเคอ่าใช่
กับครอบครัว ได้นะ ผมว่าเป็นรถครอบครัวด้วยทำไป
สบายสบายเลยอ่ะเอาจริงชอบนะ
ที่จองที่จับพอดี
อ่าสวยๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวให้พาให้ต้องพาชมรอบๆคันอีกสักทีหนึ่งแล้วกัน
อ่า
ว่า E Sport Tech เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ มานะครับสีขาว นะครับสีขาวสวยๆเลยนะครับผม เห็นไหมเนี่ยที่บอกว่ามี daytime นะครับมี daytime running light มานะครับ
เรามีหลายสีนะเข้ามาอีกหลายคัน
อ่า อ่า
อ่า
ปีสิบเจ็ดไมล์สี่หมื่นนะครับไมล์สี่หมื่นหนึ่งพันกว่ากิโลนะครับรถเนี่ยรวมห้าปีแล้วแต่ไมล์ยังไม่ถึงห้าหมื่นเลยแสดงว่ารถเนี่ยเฉลี่ยปีละไม่ถึงหมื่นนะครับถือว่าวิ่งน้อยเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ วิ่งน้อยมาก ใช่แล้วค่ะ
เหมือนเรานัดกันมานะวันนี้
มันได้
มี Almera มาอีกสองคันนะเหมือนนัดกันมานะครับผม
อ่าแต่ตากล้องแพนข้างหลังให้ดูหน่อยสิแพนข้างหลังให้ดูหน่อยสิว่าเรามีหลายคันนะอเมร่า อยากได้สีไหน
ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรา
ไม่เรามีสีบอลไงมีสีบอลด้วย
อ่า
อ่า
นะครับ อะไรนะ
ของเรา
ใช่ไหม
เรามีของเออเรามีสีบอลสีขาว
อ่าโอเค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 
ใช่ คือให้ลูกค้าได้เลือกเลย
แล้วข้างหลังสีขาวอีกคันหนึ่งอะอ๋อ
แต่คันนี้ของเรา
โอเค นะครับก็ฝากไว้เลยใครที่อยากได้รถที่แบบประหยัดน้ำมันนะครับอย่างเมื่อกี้ที่เห็นนะเราไม่รู้ว่าวิ่งมาแบบไหนนะครับแต่เอเวอเรสต์ล่าสุดคือ
ค่ะ ใช่แล้ว
สิบห้าจุดสี่ กิโลต่อลิตร แล้วยังเหลือวิ่งอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่ากิโลอ่ะคือสบายๆเลยนะเอาจริง
ค่ะ
คือระยะนี้ออกไปก็ อย่างที่ผมบอกอ่ะผมวิ่งไปกลับบ้านผมได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ใช่แล้ว
นะครับ อะไรนะ
เห็นนี้แล้วอุ่นใจ
อุ่นใจ
ดูใจ
อุ่นใจ อุ่นใจเพราะว่ามัน save มัน save ค่าใช้จ่ายไม่ได้เยอะเลยนะครับผมนะก็
ค่ะ
รถ ใช้งานในเมืองได้สบายๆนะครับสามารถ โดยสารได้ด้วยสบายๆเหมือนกันนะเพราะว่าค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ผ่อนสบายๆที่ ห้าพันหกร้อย กว่าบาทต่อเดือน นะครับ อะไรนะ
อ๋อใช่ยังไม่ได้โชว์เลยขอไปโชว์นิดนึง
อ๋ออ่ะ อีโคคาร์ไม่ได้ใหญ่แค่ข้างใน
อยาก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 อวดเลยแหละอะ
อ่ะ
อวดสิ
เปิดให้ดูเลย
ดูช่องเก็บสัมภาระเขาก่อนนะ อือหือจะไปกันกี่คนฮะกระเป๋าจะเอากี่ใบบอกมา
คือจะพูดไงอ่ะพี่กี้ไปนอนได้อะ
เอา
เอออันนั้นน่ะใช่
คือใหญ่เลยอ่ะ
เห็นไหมแสงแสงเรา
เปิดหรือยังก่อน
เปิดแล้ว
อ่า
แสงเราได้แค่นี้เอง
นี่
เราเห็นแสงไหมเออได้ได้
โอ้โหยังอะไร
อืมยังอะไร เคยใช้หรือยังเนี่ยค่ะ
ยัง
ยังไม่เคยใช้เลยนะเส้นยังอยู่ครบนะ
เส้นยังอยู่ครบเลย
ยังไม่เคยโดนพื้น
ยังอะไรไม่เคยได้ใช้เลยนะใหม่มากๆบอกก่อน
สวยงามไม่ลงไม่แรงอยู่ครบนะครับอุปกรณ์อยู่ครบถ้วน
เม็ดอาร์คจากโรงงานนะอันนี้เป็นเม็ดอาร์คจากโรงงาน
นะครับ อ่ะ
ดู
มันกว้างจริงๆอ่ะถุงก๊อฟ
คืออยากอวดจริงๆว่าจริงๆก็คือเราเข้าไปนอนได้อะ
ถุงก๊อฟสามใบ ถุงก๊อฟสามใบไซส์นี้
เราเข้าไปนอนได้อ่า
นะครับ
อยากอวดอยากอวดห้องช่องเก็บสัมภาระนะ
ทั้งหมดนี้ในราคาเพียงแค่สามแสนห้า สามแสนสามหมื่นห้าพันบาท
ค่ะ
นะครับผ่อนสบายๆ ห้าพันหกร้อย กว่าบาทต่อเดือนนะครับ
ค่ะ
นานสูงสุดที่เจ็ดปี
ใช่แล้วค่ะ
นะมีดอกเบี้ยพิเศษรองรับอยู่นะครับไม่ว่าอาชีพไหนก็สามารถจัดได้นะครับ
ค่ะ
ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากในเรื่องของเอ่อ car delivery ด้วยพี่กี้
ใช่ค่ะ เรายังมีอยู่นะคะ
มี
Car Delivery นะคะ ดูรถนอกสถานที่ยังมีให้เหมือนเดิมนะ
คอยให้บริการอยู่เหมือนเดิม ใช่นะครับก็สามารถนำรถไปให้ดูได้ถึงถึงที่เลยนะครับไม่ว่าลูกค้าจะสะดวกที่ไหนนะครับที่บ้านที่ทำงานนะครับหรืออาจจะคนละครึ่งทาง
ค่ะ
นะก็สามารถ
ใช่หากลูกค้าอยู่ไกลอาจจะคนละครึ่งทางเนาะ
ใช่นะครับคือสามารถที่จะแจ้งเรามาได้เลยว่าลูกค้าสะดวกที่ไหนนะครับอยากดูรถอะไรนะครับก็ถ้าดีลกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็นำรถไปให้ดูถึงที่เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ก็เช่นกันนะครับเรามีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยบริการให้ถึงที่เช่นกันนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ทั้งที่บ้านที่ทำงานอะไรได้หมดเลยนะแล้วแต่จะสะดวกเลยนะครับรวมไปถึงการจัดส่งนะเราจัดส่งรถให้ฟรีนะครับทั่วประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะครับถ้าใกล้ๆเนี่ยเราไปเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะได้พบปะลูกค้าแน่นอน
แต่ว่าถ้าทางไกลเรามีวิธีค่ะเรามีทุกทางเลยค่ะ
ใช่ นะส่งให้ฟรีหมดเลยนะครับไม่ว่าจะรถเทรลเลอร์รถสไลด์หรือใดๆก็แล้วแต่นะจัดส่งให้ฟรีนะครับผม
ใช่แล้ว ค่ะ
ทั่วประเทศเลยอ่าส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถดูรถได้นะครับโดยใช้วิธีวิดีโอคอลนะครับหรือวิดีโอคลิปนะครับเราก็จะส่งผ่านให้ทางไลน์นะครับก็สามารถดูรถได้อย่างละเอียดเช่นกันนะครับอยากดูตรงไหนอยาก
ค่ะ
ดูใกล้ๆอะไรยังไงแจ้งเราได้เลยนะเดี๋ยวเราจัด
ค่ะ ดูแบบเรียลไทม์ไปเลยอ่า
<coughs> ใช่นะครับเดี๋ยวเราจัดให้เลยนะครับ ดูลูกค้าหน่อย
ค่ะ
อ่านะครับก็ฝากบริการของเราไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวดูให้
อ่ะนะครับก็ <coughs> ฝากบริการของเราไว้ด้วยนะครับ Car Delivery นะครับมีบริการให้ครบจบในที่เดียวเลยนะครับทั้งดูรถจัดไฟแนนซ์ทั้งส่งมอบนะครับก็เป็นอีกหนึ่งบริการของเรานะครับทั้งหมดนี้คือฟรีหมดเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจากราคารถเลยนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากเจ้า รถ Eco Car ไซส์ใหญ่คันนี้ไว้ด้วยนะครับ หนึ่งจุดสอง ปี สิบเจ็ด นะครับตัวนี้เป็นรุ่น E Sport Tech นะครับผม อ่า E Sport Tech ก็ชุดแต่งรอบคันมาเรียบร้อยแล้วนะครับฝากไว้ด้วยนะฝากติดตามพวกเราแบบนี้ในทุกๆวันด้วยนะครับห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับทั้งหน้าเพจนะครับ เอ เค Car หน้าปริ้นนะครับ YouTube Instagram TikTok นะครับ search หาง่ายๆว่า เอ เค Car หน้าปริ้นนะครับทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยนะเจอกันง่ายๆแบบนี้ทุกๆวันนะครับห้าโมงเย็นนะ <coughs> วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันกับ Nissan Almera นะครับหนึ่งจุดสอง
ค่ะ
E Sport Tech ปี สิบเจ็ด นะครับ ไม่ สี่หมื่นหนึ่งพัน
สี่หมื่นเอ็ดอ่าสี่หมื่นหนึ่งพัน
สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่าโลนะครับก็
ค่ะ
สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะแวะมาดูตัวจริงแล้วก็ทดลองขับได้ที่ เอ เค Car สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นนะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะครับ ใครที่สะดวกหลังเวลาทำการสามารถนัดวันเวลาทำการได้เลยนะนัดเข้ามานะครับก็อยากดูรถรุ่นอะไร
ค่ะ
เวลากี่โมงนะครับ <coughs> แจ้งเราได้เลยเดี๋ยวเราจะ
นัดไปเลยใช่ค่ะ
จัดเตรียมรถไว้ให้นะครับก็แวะเข้ามาได้เลย
ค่ะ
นะครับนะแล้วก็พรุ่งนี้นะเปิดให้บริการเหมือนเดิม
วันอาทิตย์ก็เปิดอยู่ใช่ค่ะ
นะครับใครที่
เก้าโมงถึงหกโมงมาได้เลยนะคะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
ว่างวันอาทิตย์ อ่า เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเช่นกันนะครับแวะเวียนเข้ามาหาเราได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเจอกันใหม่วันจันทร์นะครับฝากติดตามว่าเราจะนำรถอะไรสวยๆมาให้ชมเนี่ย
ค่ะ
ห้าโมงเย็นเจอกันแน่นอนนะครับวันนี้ผมกับพี่กี้นะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากเจ้าตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ
สี่ล้อนี่หล่อเลยเนี่ย